สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สนุกมัน รู้กัน ฝันยูไนเต็ด
เอาล่ะ
โอ้โห
นี่คือเหล่าบรรดาของ Sub Zero United
แน่นอน
บ้างค่ะ
ซึ่งวันที่ไปงานวันนั้นทุกคนจะใส่เสื้อของ Tornado เอฟ ซี อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ซีโร่
ใส่ Sub Zero ถ้าอยากได้เสื้อรู้ไหมต้องทำไง
ซื้อค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนคะ
โอ้ยกินกินเป็นคนตรงมากเลย
ที่หน้างานเลยครับที่หน้างานมีหน้างาน
หน้างานได้เลย
ซื้อได้งานก็มีใช่ค่ะ
น่าจะมี
แล้วถ้าเกิดตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อหน้างานเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ใช่ ไม่เรามีเรามีเคยเปิดขายช่วง
อ่ะ
เคยเปิดขายตอนนั้นที่มันมีงานแถลงข่าว
แถลงข่าวด้วย ใช่แล้วก็
ใช
อ๋อก็
เขา
่
ก็ขายวันนั้นเลย
ซื้อกันหมดแล้วแฟนคลับเขาซื้อกันหมดแล้ว
ใช่
ไม่ยอมใส่มาโชว์เลยนะ
อ๋อสำหรับแฟนๆตัวจริงเนาะก็ต้องซื้อไว้ก่อน อ่ะเอาล่ะ ตอนนี้นะคะ มาเล่นเกมกันดีกว่า
ใช่
ถึงเวลานั้นแล้ว
มีน้องๆ
ระหว่างนี้
ตุ๊กตาม
บังหน้าพี่กิน
ระหว่าง
ฮัลโหลฮัลโหล
ระหว่างนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเกมนี้เนี่ยนะคะ จะมีคนชนะแน่นอนแล้วก็มีคนแพ้ ถ้าเกิดว่าคิดว่าทีมดีเจจะชนะพิมพ์หนึ่งถ้าเกิดคิดว่าทีม Sub Zero จะแพ้ เอ้ยจะชนะ <laughs> พิมพ์สองแล้วส่งมาที่แปดเจ็ดแปดเจ็ดตอนนี้ก็ส่งได้
ใช่แล้ว ไม่มีเสมอแน่นอนเพราะว่าใครทำเวลาได้นานที่สุดคนนั้นชนะ
ครับ
นะครับในการเลี้ยงลูกบอลให้
เออ
จะไหวไหมล่ะ
อยู่บนไม้ปิงปองระดับชาติของเรานะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเป่ายิงฉุบว่าใครเล่นก่อน ทีมวีเจผมจะเป็นคนเล่น
เฮ้ย พี่เจริญเราเขาเป็นแขก
ให้เขาเล่นก่อน
เราต้องเล่นกัน
ก็ต้องให้เขาเล่นก่อน
ได้ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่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 เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เออเออ
เพื่อความยุติธรรมมันต้องบังเกิดในรายการของเรา
เอากินไปฉุบ
หญิงฉุบ
นั่นไง
เริ่มก่อนไงแขก
<laughs> ได้ครับมา
เดี๋ยวกติกาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ ฝั่งของซับซีโร่พี่กฤษจะเป็นคนเล่น
อ่า อ่าเราเล่นเอง
ฝั่งของวีเจผมจะเป็นคนเล่นเพราะฉะนั้น
และจะมีนางเหวี่ยงอยู่สองตัว
ใน ถูกต้องเลย
อยู่สอง
จะมี
นาง
หน้า
นางเหวี่ยงอยู่สอง
เวียง
นาง
นาง
เขามีนางกวักอันนี้มีนางเวียง
เหวี่ยง นางเหวี่ยง
คือถ้าเกิดพี่กฤษเล่นฝั่งวีเจอลิสจะเป็นคนเหวี่ยงตุ๊กตา
เหวี่ยง
อลิสฉันมั่นใจในตัวเธอมากเลยนะ
ว่าเหวี่ยงได้ได้ใจ
เลยถ้าเกิดผมเล่นน้องกรีนจะเป็นคนเหวี่ยงซึ่งวันนี้ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะน้องกรีนไม่สบายนะครับสายตาอาจจะไม่ค่อยแม่นอ่าเพราะฉะนั้นอย่าให้เสียเวลาพี่กิตพร้อมไหม
ฮ่าฮ่า พร้อมครับ
ถ้าพี่กิตพร้อมแล้วลุกเลยครับอ่า
ลุกนะ
ลุกเลยลุกเลยนะฮะลุกเลยนะครับเอาละ
เฮ้ย
ไม่ได้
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 ต้องหันหน้าสู้
เดี๋ยวกติกาต้องหันทางนี้กติกาต้องหันทางนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถอดอันนี้ก่อน
แหมพี่กิต เอานางเหวียงออกก็
อ่ะนางเวียง
เวียง
ลืมไปคิดว่าตัวเป็นนางเหวียง
ไม่ได้
เวียงอยากเป็นนางเวียง
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันล้มอ่ะพี่พี่รอค่ะรบกวน
อ้าวพร้อมแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังยังเหวี่ยงไม่ได้อุปอุปกรณ์ยังไม่พร้อม
พร้อมไหมนะ ข้างบนขอ music ด้วยนะครับเอออ่าน้องกรีนมายืนกับพี่ตรงนี้นะครับเรามาเชียร์กันดีกว่านะฮะ ว่าจะทำเวลาได้นานก็
มันมันต้องตั้งขึ้นนะคะมันมันต้องมีคนจับเอาไว้อะ
น้องอะไร
มันหลุดแล้วอะ
อ่านหน้าทางกล้อง
อ่ะ
เป็นไงอ่านหน้าทางกล้อง
ไม่ได้ อันนี้ใกล้ไป
หันเข้ากล้องไง
ไม่ตรงนี้
ต้องตรงนี้
ไม่กินจะหาเรื่องเอาหันอย่างนี้นะครับโอเค
คือต้องขยื่นตัวตลอดเวลาเพื่อไม่ให้นางเหวี่ยงเหวี่ยงโดน
ไม่ไม่ คือ คืออย่างนี้พี่กิตเนี่ยต้องเริ่มสตาร์ทตรงนี้แต่ว่าสามารถหันมุมหลบมุมหลบได้นะครับเราไม่ได้ไม่ได้บังคับว่าต้องอยู่ท่าเดิมตลอดเวลาพร้อมนะครับ
มุมเหลิบนี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเอา
จะ <laughs> มีสวัสดีแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ทีม S เว้นวรรคหนึ่งถ้าคิดว่า วี เจ ชนะทีม S เว้นวรรคสองถ้าคิดว่าพี่กิตซับซีโร่ชนะนะครับ
อย่าลืมว่าระบบ True Move ส่งฟรีไม่ต้องห่วง
พร้อมเตรียมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหน้า
หนึ่ง
สอง
สองสามเริ่มได้
อะไร
อลิส
อะไร
อลิส
พี่กิต
อลิสอลิสอลิสวิ่งไปทางนู้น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 
ต้อง เอ้ยเออ
ยังอยู่ยังอยู่
อลิส อลิส อลิสพี่เชื่อมั่นในตัวน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดเวลา
พี่กิต ทุ่มทั้งตัว
หมด หมดเวลาแล้ว
เออ สุดยอด
ทำไปได้เท่าไหร่ครับ
ชนะ
ยี่สิบเจ็ดวินาที
ยี่สิบเจ็ดวินาทีนางเหวี่ยงไม่สามารถทำอะไรพี่กิตได้
ยี่สิบเจ็ดวินาที
เกณฑ์โซ่ลูก
ตายแล้วพี่เจริญสู้เขานะ
เดี๋ยว ทำไมดึงสูงจังทำไมดึงสูงจัง เดี๋ยว ทำไมตามผมทำไมดึงสูงจัง ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เก่งมาก สุดยอดคือเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษจริงๆพี่เจริญ
เล่นมาที่เล่นเกม
อย่าสูงเกิน
เล่นมาที่ชนะตลอด
แล้วก่อนรอก่อนรอก่อนรู้จะได้เท่าไหร่
อ่ะตบมือให้กำลังใจก่อน
เมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่นะ
พี่เจริญโพส
ผมก็เป็นซับซีโร่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้กำลังใจผมด้วย
เออ หนึ่งสองสาม พี่เจริญสู้เขา เราอายเขามาก
เดี๋ยว
มันไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ทำไม ทำไมถึงแม่นอย่างนี้ โอ้โหโดนลูกปิงปองพอดีเลยอ่ะไม่ได้โดนตัวไม่ได้โดนไม้
ไม่ เกมเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับนางเหวี่ยงสักเท่าไหร่จริงๆแล้วอะอย่างอย่างพี่กิตคือเมื่อกี้ลิสก็เหวี่ยงโดนนะ
มันอยู่ที่คนเล่น
ไม่อลิสไม่ได้เหวี่ยงโดนปิงปองโหแม่นมากเลยอ่ะ ผม
อ๋อนี่คือเขาโดนปิงปองใช่
เออเขาเขาเหวี่ยงโดนปิงปองผมลอยไปเลยครับผมขออีกทีได้ไหม
เออ ไม่ได
โอ้ยมีคนบอกว่าไม่ได้
้
ผมก็เป็นซับซีโร่เหมือนกันนะครับ
มันไม่ได้จริงทางทีมงานของเราเนี่ยแหละบอกว่าไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรงั้นงาน
สุดยอดมาก
งั้นงานนี้ถือว่าทีมซับซีโร่ชนะนั่นเอ
ซับซีโร่
ง
ครับ
ชนะชนะไปอย่างขาดลอย
คุณผู้ชมครับและวันนี้
ยี่สิบเจ็ดวิกับห้าวิ
<laughs> แล้ววันนี้ผมก็รู้ว่าน้องน้องกรีนเป็นคนไว้ใจไม่ได้จริงๆครับ
อ่ะ
ถึงแม้จะไม่สบาย
เหวี่ยงได้ใจ
แต่ชีเลงแล้วว่าฉันต้องขว้างลูกปิงปอง
อืม
อลิส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอลิสไม่ขว้างลูกปิงปองเหมือนน้องกรีนบ้างล่ะครับ
ขว้างไม่โดนอ่ะพี่กิตเก่งจริง
มึงจะโดนเอามือปัดมือปัดเนี่ยเอามือปัด
มันขึ้นอยู่ที่ทักษะ
เออเก่งมากมีการเอามือปัดแล้วคือแบบมีการแบบว่าเหวี่ยงเหวี่ยงไปเพื่อให้อ้อมข้างหน้าก็ยังไม่โดนพี่กิตแข็งแรงมาก
แกไม่แม่นต่างหากอลิส
ก็
ไม่พี่กิเขาเดาะสูงอะค่ะกินเห็น
คือเป็น อ๋อ
เออแหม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 
นะ ชนะแล้วไง
เออก็กลัวกลัวมันหล่น <laughs> อ้าวคุณผู้ชมครับใครกดโทรศัพท์มาทายก็เดี๋ยวได้มาเปิดแผ่นป้ายกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะได้บัตรคอนเสิร์ตกลับไปหรือเปล่าหรือจะได้ของรางวัลชิ้นไหนกลับไปเนาะอลิส
อ่ะพี่ อืม
มาถึงคำถามกันต่อดีกว่าอยากรู้
เดี๋ยวขอถามก่อนเมื่อกี้อ่ะพี่เจริญถามก่อนก็ได้
อะไรนะ
อยากรู้อะไร
เอาเมื่อกี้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 แป๊บหนึ่ง
คือว่าเมื่อกี้เนี่ยพูดกันไปถึง First Love
อ่าฮะ
อยากจะทราบว่าเมื่อไหร่ถึงจะมี เอ็ม วี มาให้ดูเพราะว่าลิสเนี่ยทำอยู่ True Music Top ยี่สิบ
ครับ
ก็เมื่อไหร่ที่จะได้มี
คือเอาเอาง่ายๆดีกว่าถ้าเกิดว่ามี
เอ็มวี มาโชว์
เอ็ม วี เมื่อไหร่เนี่ยเพลงมันก็สามารถอยู่ในอันดับหนึ่งถึงยี่สิบได้
อ่
ใ
เ
า
ช่มันจะช่วยจูงใจคน
พราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบมีเอ็ม วี ออกมา
แน่นอนครับวันที่หนึ่งธันวาที่สยามเด็กเล่นนี่แหละที่แรก
โอ้
แอจะได้จะได้ได้ฟังกันแน่ๆได้ชม
อะอย่างนี้แฟนๆก็ต้องคอยดูไว้ว่าวันที่หนึ่งธันวาต้องมาแน่นอน
ใช่ครับ
หนึ่งธันวาคมนี้นะครับมาดู First Love กันได้นะครับ เอ็ม วี คิดได้ยังครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ
ได้ดูหรือยัง
อยากดูแล้ว
ได้ดูแล้วเหมือนกัน
ได้ดูแล้วด้วยชอบไหม
อะ
ชอบครับ
เอาแน่นอนเขาก็ต้องชอบสิแต่เดี๋ยวถามก่อนว่า first love เนี่ยทำไมถึง first love ทำไมไม่ใช่ว่าทำไมถึงชื่อ first love นะคะทำไมถึงเนื้อหาถึงเป็นแบบนั้นเป็นเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าเป็น first love ของพี่ต๋องส่วนตัวหรือว่า
เป็น
ไม่ทัน
เออ
ให้มันเนื้อหามันกลางๆมากครับสามารถให้ใช้ได้กับทุกๆคนเลย
ก็คือง่ายๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับทุกคนนั่นเอง
ทุกคนเกิดเหตุการณ์นี้เกิดเกิดขึ้นได้กับ
นะครับ
อืมคือ
ทุกคน
ความรัก
อันอัน
ความรัก
ลึกซึ้ง
นี้อันนี้คือพี่กิตไม่อันนี้คือพี่กิตไม่ได้คิดเองไม่ได้มาจากส่วนตัวแต่ว่าพี่ต๋องแต่งมาให้
ใช่ครับ
อืม
อ๋
ใช่ครับ
ก็นั่งคุยกัน
อ
นั่งคุยกัน
ว่าจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงดี
อยากได้เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรแบบนั้น
ถูกต้องน้องกรีน
อ่าฮะ